สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมพระนิยมในพระเครื่องพระสมเด็จ นะครับ วันนี้ผมก็มีพระนะครับเข้ามาใหม่หลากหลายนะครับชมกันนะครับ ก็นะครับ ใกล้จะถึงหลักพันนะครับ ใกล้จะถึงหลักพันแล้วนะครับผู้ที่ติดตามนะ วันนี้ผมก็ได้นะ หลวงพ่อทวด พระผงของขวัญวัดห้วยมงคล พระของขวัญนะครับ เนื้อว่านนะครับนี่ได้มานะครับของเดิม นะ ก็ตั้งใจจะเอามาให้นะครับ ผู้ที่ติดตามผมเป็นอันดับที่ 1,000 1,001 1,002 1,003 1,004 4 องค์นะครับ ให้ท่านนะครับ หน้าจอมาด้วยนะครับ หน้าจอลำดับที่ท่านติดตามเนี่ย ในช่อง Amazing Amulet เนี่ยนะครับ ลำดับที่ 1,000 1,001 1,002 1,003 1,004 นะครับผมก็จะมีของขวัญนะครับเอาพระ หลวงปู่ทวดเนี่ยวัดห้วยมงคลเนี่ยนะครับกล่องเดิม เอาไปให้บูชากันนะครับเนื้อว่านนะครับ นะ นี่ นะครับเนื้อว่าน 4 อันดับนะครับ ผมไม่ใช่กันไปเลยนะครับให้ท่านไปบูชากันเพื่อเป็นการตอบแทนในน้ำจิตน้ำใจนะครับ ที่ได้ยอด 1,000 คนนะครับ ให้ท่านแคปหน้าจอมาแล้วส่งมาหาผมนะครับ ทีนี้นะครับ มาชมนี่นะครับ หลวงพ่อปาน นะครับนี่หลวงพ่อปาน วัดเครือวัลย์นะครับนี่ หลังจาน นะครับนี่ ได้มาพร้อมกันนะครับนี่ เห็นไหมหลังจานนะครับนี่เห็นเลย นะครับ หลวงพ่อปานวัดเครือวัลย์นะครับ ชลบุรีนะครับ หลวงพ่อปานนะครับ ฉายาท่านพุทธลักชิโตนะครับนี่ นะครับพุทธลักชิโต นะครับ ท่านก็ทำพระนะครับ ตามอาจารย์ของท่านน่ะหลวงพ่อแก้วนะครับ นี่นะครับ มีทั้งหมด5 องค์นะ นะครับหลังก็จะมีจานนะครับวัดเครือวันพระปิดตานี้นะครับ ท่านก็สร้างตามอาจารย์ของท่านมานะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ น่าเก็บสะสมน่าบูชานะครับนี่นะครับผมได้มา5 องค์เลยหลังจานทั้งนั้นนะ ครับ ท่านก็จะเห็นจานนะ มองก็ลงรัก นะครับนี่ตรงนี้ก็ลงรัก ครับ หลวงพ่อปานเนี่ยนะครับ ท่านเกิดเมื่อปี2441นะครับณห้วยกะปินะครับ ห้วยกะปิอยู่ตรงไหนอ่ะ <coughs> ห้วยกะปิให้ท่านนึกถึงเซ็นทรัลชลบุรีนะครับหรือบิ๊กซีชลบุรีนะครับแถวนั้นแหละเขาเรียกว่าห้วยกะปิ นะครับ ท่านเล่า ท่านบวชเมื่อ2462นะครับหลวงพ่อปานเนี่ยนะครับวัดเครือวันเนี่ยท่านบวช2462นะครับ บวชแล้วท่านก็ร่ำเรียนเขียนอ่านนะครับ บาลีภาษาขอมนะครับการเขียนอักขระยันต์ต่างๆนะครับ ท่านเป็นพระลูกวัดธรรมดาครับนะครับ ท่านเป็นพระลูกวัดธรรมดา นะครับ แต่วิชาอาคมของท่านเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ประชาชนเลื่อมใสศรัทธานะครับ โดยเฉพาะด้านยาสมุนไพรเนี่ยนะครับ ที่รักษาโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยท่านเลื่องชื่อมากนะครับ ขึ้นชื่อในเรื่องนี้มากนะครับ ท่าน มรณภาพเมื่อปี2517นะครับ รวมเฉลี่ยอายุได้76ปี นะครับท่านมรณภาพ นะครับนี่นะครับ สร้างเมื่อปีไหนพระปิดตานี้นะครับปี2495นะครับนี่ นะครับ ปี2495นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นะครับ ได้มา5 องค์นะครับ เผื่อท่านสนใจนะครับ เอาไปองค์ละ 5,500 นะครับ 5,500 นะครับ เอาไปเช่าบูชาพุทธคุณกัน ปี2495นะครับ ปี2495หลังจานนะครับหลวงพ่อปานวัดเครือวันชลบุรีนะครับ เอาไปองค์ละ 5,500 นะครับนี่ นะครับ ไปเลี่ยมแขวนใช้พุทธคุณกันนะครับ นะครับ ก็วันนี้ก็ขอนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ราศีแจ่มใสคุณพระคุณเจ้าคุณพ่อคุณแม่นะครับคุ้มครองป้องกันภัยทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ